สวัสดีครับน้องๆพบกับพี่ต่อสบายสบายสไตล์เรา Channel ครับผมมีกิจกรรมที่เราจะได้ skin ระดับ Legend กันอีกแล้วนะเนี่ยแล้วก็มี skin ระดับสูงด้วยนะ น่าทำมากเลยฮะ แค่เราเข้าเกมมาครับผมสุดสัปดาห์ล่ารางวัลครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าทำได้ยังไงบ้าง มันจะมีแบบรับเร็วที่สุด9วันรับเร็วที่สุด6วันรับเร็วที่สุด13วันกิจกรรมนี้มันน่าจะมีประมาณ3สัปดาห์เข้าไปดูกัน รับ skin มีเอฟเฟกต์ได้สูงสุด2 skin วู้ อ่ะมันเป็นอย่างนี้นะหน้าตามัน ใครอยากได้ skin ก็ รีบมาทำกันลงทะเบียนก่อน กด อ่ะลงทะเบียนล่วงหน้าครับได้หน้ากากมาเพิ่งไปหาดูมาการ์ตูนเรื่องนี้ <laughs> อยากได้ skin ก็เลยไปศึกษาดูเรื่องสลามมันสนุกดีเหมือนกันเนาะ แฟนพี่ถามว่าอ้าวทำไมถึงต้องเกิดมาเป็นสลามด้วยสลามมันก็คือตัวแบบหนึบๆกระดึงกระดึงเหมือนโยโย่ทำไมเกิดอีกทีทำไมต้องเป็นสลามอะไรเงี้ยลองไปหาดูนะสนุกดีไปหาย้อนดู skin มันน่ารักดีว่ะ มาเอากิจกรรมนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวอีกกิจกรรมพี่จะทำอยู่แต่ว่าเดี๋ยวทำนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวแยกทำเอาอันนี้เป็นสุดสัปดาห์เนาะ ก็ ระยะเวลาของกิจกรรมนะครับเริ่มต้น วันนี้เลย นะโมอย่าเดินไปเดินมาที่ลูกทำไมหนูชอบแบบตลอดเลยอะพอแบบทำคลิปปุ๊บแม่งเดินเพ่นพ่านเลย
นี่
นั่งเฉยๆมั่งดิ
เอง
ฉันก็ต้องหันไปหันมาเพื่อดูแกเนี่ยแทนที่คลิปมันจะจบเร็วเนี่ยก็ต้องมาโอ้ มีพ่อแม่เลาะ
ตาแดง
พอแดงพอแดงพอแดง เงียบเงียบ แสดงว่าใครแสดง นั่นแหละเห็นไหมพ่อแม่ต้องอดทนแค่ไหนในการที่จะ ไม่ทำร้ายทำตีลูกเนี่ยเห็นไหม โอเคนี่ฮะมาทำกันต่อ ก็ นี่เลย เริ่มต้นวันนี้เลยวันนี้วันที่อะไหร วันที่10ใช่ไหม วันที่10เดือน11ครับผมไปหมดวันที่ เดี๋ยว เฮ้ย ทำไมมันหมดแค่6วันเองอะ ใช่ปะเนี่ย อ๋อโอเคมันน่าจะมีเวลาให้เล่นอยู่เดี๋ยวเรากดก่อนวันนี้วันจันทร์ใช่ไหม เรา login ปุ๊บเราได้อะไรมาเมื่อกี้นี้ ได้มา1อันใช่ไหม เฮ้ยเราหมุนเหรียญได้ด้วยเหรอหมุนนี่ อย่างแค่ลงทะเบียนไว้ก่อนนะ แลกของรางวัล อ๋อเราแตะมาตรงนี้ คือ skin ที่อยู่ในกิจกรรมเนี้ยรางวัลสูงสุดนะครับมันจะมี120แต้มเห็นไหม แล้วก็มีแบบ80แต้มถ้าน้องๆอยากได้แบบ120แต้มอ่ะน้องๆก็ต้องขยันทำกิจกรรมหน่อย ก็ limited เขียวเนาะก็จะแค่40แต้มกุญแจเอาไปเล่นกิจกรรมวงแหวนก็ แค่เพียง20แต้มนะเดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าเขาให้เราทำอะไรได้บ้าง ก็เราต้อง login เห็นไหมเมื่อกี้เราได้ไปกี่แต้ม อย่างละ5ชิ้นเนาะมันเป็นกล่องป่ะเดี๋ยวเขาไปดูนึง น่ารักจังเลยรีบมารู้ template ตอนแรกไม่รู้จักนะเมื่อวานไปดูสนุกมากเดี๋ยวเขาทำอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวเมื่อกี้นี่เราได้อะไรมา เดี๋ยวบอกว่าที่เต็มนี่ได้ที่แพ็คนี้มาครับ เมื่อกี้นี้อุตส่าห์ตกลงกันแล้วดิวกันแล้วอุตส่าห์ให้กินโอริโอแล้วบอกว่าป้าจะทำคลิปอยากกวนพอเริ่มกดสวัสดีครับน้องๆปุ๊บแม่งวิ่งผ่านเลย มากดกล่องกันแพ็ค กล่องหน้ากาก ชิซุเอะจริงๆเขาชื่อชิซุเอะใช่ไหมรู้จริงรู้จริงไปดูมาเมื่อวานจริงๆมันก็เรียกเหลือชิสุเป็นหมาเลยฮะ ถ้ามีเสียงลมก็ขอโทษด้วยนะร้อนต้องเปิดพัดลมอะ แล้วเราก็ได้มา5เหรียญฮะแล้วเราก็กลับไปที่หน้ารวมกิจกรรม ชีออนชีออนน่ารักอย่าลืมมาทำ quest ชีออนกัน โอ้เนี่ยพี่จะทำกิจกรรมนี้ต่อนะมันได้250ใช่ไหมเดี๋ยวก่อนคนละกิจกรรม <laughs> แยก อ่ะกดมาตรงนี้นะ พี่ว่ามันน่าจะมีแบบเป็นสัปดาห์สัปดาห์ไปนะนี่ แล้วไงต่อใช่ไหม วันอังคารเราก็จะมารับจะได้อีก5วันพุธมารับก็ได้อีกได้อีก5วันพฤหัสได้เท่าไหร่ ได้อีก5เนี่ยมันก็เก็บไปเรื่อยๆแหละว่างั้นเถอะแล้วก็ ของรางวัลนี่ไงรางวัลรอบถัดไป เนี่ยน้องๆเขาจะเขียนอยู่ว่า อ๋อมันหมดภายในสัปดาห์มันจะมาทุกสัปดาห์น้องๆถึงว่ามันเขียนอยู่ว่าเรามีโอกาสรับภายใน3สัปดาห์ รอบต่อไปก็คือวันที่17ไงคือรอบแรกหมดวันที่16เห็นไหมเราก็ดูวันจันทร์เนี่ยเราได้อะไรบ้างเนี่ยคูณ1อังคารคูณ1นี่คูณ1คูณ1แล้วพอ ไม่มีวันเสาร์ที่หรอวะ login เนี่ยเห็นไหมได้มาเรื่อยๆปึ๊บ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 เก็บเหรียญมาเรื่อยๆเนาะ ก็นั่นแหละครับเราก็เก็บเหรียญมาเรื่อยๆแหละ ลงทะเบียนล่วงหน้า <laughs> ได้หน้ากากอีกนะ เอาไปทำอะไรนะ1ชิ้น อ๋อนี่เก็บไปเรื่อยๆนี่มีโอกาสได้10ชิ้น เปิดเพื่อรับ10ชิ้นเหรอ หมุน จะหมุนไม่ได้วะเดี๋ยวมัน ก็เอาง่ายๆนะน้องๆ login เข้ามาเลย login เข้ามาทุกๆวัน มาล็อกไว้มันไม่มีแบบให้เล่นเลยนะมันแค่ให้เราเข้ามาเฉยๆเก็บไปเรื่อยๆเก็บทุกวันนะเข้ามาทุกวันแล้วก็เข้ามาหน้านี้ทุกวันเหมือนเปรียบเปยเหมือนไอ้ login อ่ะต้องเข้ามาตรงนี้ไม่งั้นจะไม่ล็อกให้ เนาะ อย่าลืมเข้ามาเก็บการ์ดด้วยนะ เก็บการ์ดดีๆก็ไปทำได้ทำ quest ได้ โอ้อลิสนี่ยังอยู่อีกเหรอ
อดิ
อลิส
บู
อย่าลืมมาสุ่มเอรันดอร์นะเผื่อได้ skin กันนะ ก็มีคนได้นะได้ฟรีไปนะ <laughs> ได้ฟรีอีโมจิ <laughs> เฮ้ยมันมีคนได้จริงๆอ่ะเดี๋ยวกันเฮ้ยเรานี้หมดวันไหนอย่าลืมมาทำกัน อ้าวแล้วอันนั้นน่ะ ไอ้เติมเท่าไหร่ก็ได้มันหมดไปแล้วใช่ไหม แย่ละแย่ละอ๋อเติมเท่าไหร่ก็ได้หมดวันที่14นะ นี่อย่าลืมมาเดี๋ยวมันเป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งช่างมัน โอเคมันประมาณนี้แหละเดี๋ยวพี่จะพาไปดูว่ามันมี skin อะไรบ้างอ่ะดูของรางวัลไปที่แรกของรางวัลอ่ะ ประวัติไม่ใช่ละแลกของรางวัลก็ เมื่อกี้เรากดตรงไหนวะ แลกของรางวัลใช่ไหม เราลงมาลงทะเบียนไว้ก่อน แลกของรางวัลต้องกดตรงสีทองเล็กนิดนึง นี่ครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันโอ้ตัวหลักยังไม่มีเลยมั้งเนี่ย ตัวหลักมียังวะเนี่ย คิวเลนนาตยา ไอเลนอลิสแล้วก็วีล่าเดี๋ยวพาไปดูมีเป็นยังไงบ้างมี
อดี
skin อะไรบ้างแล้วก็ Legend
อดี
พวก Legend ก็เป็น skin ระดับจริงๆเขาผลก็ Legend นะแต่มันเป็น Legend ระดับสูง80ข้างล่างเป็นระดับต่ำ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างไปพาไปดูเลยไม่ต้องตัด ไปดูกัน จะจำได้หมดไหมเนี่ย5 skin อะ อะไรยากที่สุด ไม่มีอะไรยากที่สุด ID นี้ skin น้อย เยี่ยมเลยอะ skin น้อยๆเยี่ยมเลยบางคนไม่มีนะ skin นี้สวยมากเลยเป็น skin ระดับ Legend ที่สวยมากนี่นาตยาราคา610นี่ฮะ1 skin นี้แล้วก็ ไปต่อไป skin อะไรดีลูก skin อะไรดี
ดีอดี
นี่เห็นไหมชอบอลิสจริงด้วย หมามีเขาเล่นแต่อลิสไงใช่ไหม
อดี
ฮะ ทำไมตัวเหม็นเปรี้ยวจังวะ
อดี
อลิสใช่แล้ว
ใช่แล้ว
ใช่แล้วอลิสเลยแล้ว skin ไอ้มันชื่อ skin นี้มั้ง นี่ skin นี้เลยละ นี่ชิกาเดลชิกาดีชิกาเดลเนี่ย skin นี้แหละเฮ้ยลดราคาว่ะเหลือ 410ชิกาเดล
อดี
อ่ะแล้วก็มีอะไรอีก
ดีอดีโก
อลิสแล้วไปเร็วป้ารีวิวอยู่ลูกแป๊บนึงให้เพื่อนๆดูว่ามี skin อะไรบ้างอ่ะ แล้วก็
แล้วก็
จะเข้าคิวเลนมานี้เฉยๆอ่ะ
โรงเรียน
คิวเลนครับ คิวเลนก็คือ skin ระดับสูงแล้วนะคิวเลนอ่ะ มันเป็น skin นี้เลย โอ้พี่พลาดไปว่ะ skin เนี้ย สวยเลยนะ skin นี้เป็น skin ระดับ limited สีทองเลยนะเดี๋ยวตัวหลักต้องทำนะเพราะขาด skin นี้อยู่ แล้วก็ skin อะไรอีกวะ อีก skin หนึ่ง คือ skin อะไรหนอ อาเลนป่ะ แล้วก็สเลนอาเลน <laughs> skin สมัยเยสป่ะ นี่เลยโอ้โห skin นี้810เลยนะ ตัวหลักก็ยังไม่มีมั้งเนี่ย
ดี
อ่ะโอเคครับประมาณนี้ เดี๋ยวครบยัง
หัวใจนัง
อ๋อขาดวีล่าอีกตัวหนึ่ง วีล่า skin นี้น้องๆ วีล่าเป็น mage วีล่าเป็นอะไรลูก
เก
เป็นเอดเป็น mage เป็นเอดอีกอย่างละ วีล่าเป็นอะไร
เก
mage นี่ skin นี้นะ ซากุระซาบาโซ610 มาทำกันนะ
อืม
กิจกรรมนี้ก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวพี่จะทำอีกกิจกรรมหนึ่งต่อไปพี่จะลงละโอเคครับอย่าลืมมาทำกันนะ ทำกันให้มันเสร็จไปโอ้ yes โอ้ yes ไม่ใช่ทำแบบนั้น ทะลึ่งนะเรา
ถ้า
<laughs> ใครทะลึ่ง
ที่จะกากี่กูจะกาไม่กู
ใครแสดง
กา
เหรอ เมื่อกี้ใครโดนตบกับบาล ใครโดนตบกับบาล
กา
ป้าเหรออ๋อป้าตีแขนตัวเองป้าไม่ได้ตบกับบาลอ่ะ อย่าลืมมาทำกันล่ะ ก็ไอ skin ข้างล่างนี่ก็จะเป็นแบบ เทลคิวปิก ทรอน วอลคาน คิกแนกโอ้คิกแนกหุ่นยนต์ เฮ้ยแล้วก็อะไรอ่ะ ลาวิวอ่ะ ลาวิว skin เวียดนามอ่ะแล้วก็ สกัดสีม่วง เดมอนอเลเตอร์อ๋อไอ อเลเตอร์สีแดงอ่ะแล้วก็ เรียวมะยากุซ่าครับแล้วก็ special ทรอน special angel อ๋อที่มันถือกระเป๋าขายประกันโอ้เฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้เราจำ skin ได้ <laughs> ก็ต้องจำได้นะรีวิวมาตั้งนานแล้วโอเคครับอย่าลืมมาทำกิจกรรมกันนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจกด
ที่ตาม
โอเคเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สั้นๆนะเดี๋ยวพี่จะไปทำอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวเจอกันครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอเคเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ของคุณครูของสังคมและเป็นเด็กดีของ พี่ต่อ
คอไป
เป็นเด็กดีของพี่ต่อด้วย
แล้วก็
ใครจะขับรถ พ่อแม่หรือว่าญาติพี่น้องเราก็ได้นะขับรถรถยนต์ขอให้คาดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะไม่ต้องกลัวเสื้อมันจะยับหรอก เพราะว่าถ้ามันเกิดอุบัติเหตุจริงๆมันจะมีอย่างอื่นที่มันยับกว่าเสื้อนะป้องกันไว้แล้วก็จะขับมอเตอร์ไซค์ก็ขอให้ใส่หมวกกันน็อกนะครับใกล้ๆก็ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับผมอุบัติเหตุไม่เคยเตือนเรานะครับแล้วก็
ให้ยา
ดูแลสุขภาพด้วยนะครับเพราะว่าสุขภาพมาซื้อหากลับมาไม่ได้เราต้องดูแลตั้งแต่ตอนนี้เราจะได้มีอนาคต มีชีวิตอยู่ต่อไปอีกนานๆนะฮะเพื่อดูแลพ่อแม่เพื่อดูแลคนที่เรารักครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืมมาทำกิจกรรมกันเนาะเนี่ยเพิ่มพลังสวยมากเลย skin ชิออนโอ้โหเจ๋งมากเลยนะบึ้มบั้มมากแล้วก็ อย่าลืมมาทำอันนี้นะ ก็มาเล่นเนี่ยนะชิออนสูตรอาหารของเขาเน่ะก็มาเก็บไปเรื่อยๆแล้วก็เราจะได้ อันนี้ก็คืออะไรอะ ตั๋ววงแหวนชิตั๋ววงแหวนสลามหมอแสดงว่าเดี๋ยวมีกิจกรรมวงแหวนสลามมาพวกนี้แน่เลยถ้าพี่เดาไม่ผิดแล้วก็ถ้าเรามาถึงตรงนี้เราก็จะได้รองเท้าถาวรเนาะเก็บแต้มไปเรื่อยๆครับเนี่ยจนถึง600เนาะเนี่ย quest ก็ ตั้งใช้ให้เรามีเพศสัมพันธ์กับเพื่อนเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> สร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนส่งให้เขาแล้วก็เล่น5ต่อ5หรือจัดอันดับเนาะเนี่ยไหม ได้เลย แล้วก็ login สะสมครับผมนี่ login ไปเรื่อยๆ เนาะแล้วก็สะสมไปเรื่อยๆรับของนะครับโอเคประมาณนี้นะครับ bye ถ้ากดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจกด
ติดตาม
เยี่ยม เยี่ยมไหมลูก เยี่ยมนะ ไหนดูหน้าเด็กหน่อยเนี่ย ดูหน้าเด็กหน่อยเนี่ย ไหนเด็กอยู่ไหน
อี
บ๊ายบาย
บายบาย
ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ถูกใจกด
กาม
โอเคบ๊ายบายครับ บิโก้บิโก้อะไรนะ R R E E อะไรนะ
อายุ
ไป <laughs> แล้วบ๊ายบาย ร้อยวันพันกว่าเรื่องแฮ่ไม่ใช่แต่ละวันพันกว่าเรื่องเฮ้ยทรงผมกูเหมือนบางระจันเลยวะ <laughs> มัดผมอยู่มาละ